สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์เรื่องราวต่างๆของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับจะมีดาวยกย้ายด้วยกันนะทั้งหมดห้าดวงด้วยกันนะครับ เรื่องราวของดาวยกย้ายแต่ละดวงเนี่ยจะมีผลยังไงต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับครูพีก็จะพยากรณ์ให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ในช่วงต้นเดือนนี้นะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ก็คือดาวพระอังคารนะครับ ก็สถิตอยู่ที่ราศีธนูนะครับ อยู่ในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกเองนะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะครับ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยอีกเรือนหนึ่งนะครับ อยู่ในเรือนกระดุมพระคือเรื่องของเงินเรื่องของรายได้ต่างๆนะครับ ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยจะมี เรื่องราวซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของรายได้ต่างๆนะครับ ซึ่งดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนของเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือน ราภะนะครับ ก็คือเรื่องของความสำเร็จนะครับ แล้วก็ เจ้าเรือนมรณะก็คือเรื่องของความเสียหายตรงนี้นะครับ พอดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระพุธเนี่ยดาวคู่นี้เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูกันด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับ รายได้เรื่องเงินนะครับ มีเรื่องทั้งมีทั้งรายรับนะครับ แล้วก็มีทั้งรายจ่ายเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ในช่วงที่ดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะครับ ในช่วงต้นเดือนต้นต้นเดือนนี้นะครับ และดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็น เจ้าเรือนของ ปัตตนินะครับ ก็คือเรื่องของคู่ครองคนรักนะครับ หุ้นส่วนคู่สัญญาของตัวเอง รวมถึงอาจจะเป็น ลูกค้าของเราได้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนวินาศอีกเจ้าเรือนหนึ่ง ก็คือเป็นเรื่องซึ่งอาจจะเกิดเกี่ยวกับเรื่องของความที่ มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ ตรงนี้พอดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ด้วยเนี่ยเป็นดาวก็คู่มิตรกันส่วนหนึ่งนะครับ อยู่เรือนการเงินเนี่ยก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ย มีเกณฑ์นะครับที่จะมีรายได้นะครับเข้ามาเนี่ยกับลูกค้านะครับ หรือมีรายได้จากหุ้นส่วนคู่สัญญาของตัวเองเนี่ยเข้ามา ให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยได้อย่างที่อาจจะไม่คาดคิดนะครับว่าจะได้ดีมากน้อยขนาดไหนตามที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้นะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้มากกว่าที่ตัวเองจะคาดคิดนะครับ ตรงนี้เกิดขึ้นได้ในดวงชะตา แต่ปัญหาอย่างที่ครูพีบอกแหละดาวพระอังคารอยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะครับ เป็น ดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยแล้วก็เจ้าเรือนลาภะด้วยก็เงินเนี่ยก็มีทั้งรายจ่ายนะครับแล้วก็มีทั้งรายรับด้วยนะครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยของการเงินเนี่ยเท่าที่ครูพีมองแล้วนะครับบางทีการที่จะต้องจ่ายออกไปเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวซึ่ง เกิดมีปัญหานะครับเรื่องความขัดแย้งเรื่องการคุยการติดต่อการสื่อสารซึ่งคุยกันไม่เข้าใจและเกิดความผิดพลาดก็เลยเกิดความเสียหายทางด้านการเงินเกิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าระมัดระวังและใช้การติดต่อการพูดคุยการสื่อสารเจรจาต่างๆเนี่ยนะครับกับลูกค้ากับหุ้นส่วนของเราหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยจะนำเรื่องของลาภผลรายได้เรื่องเงินต่างๆเนี่ยมาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับช่วงต้นๆเดือนเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับตรงนี้ และหลังจากวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะมีการยกย้ายเข้าสู่ ราศีมังกรนะครับตรงนี้ในช่วงปลายปลายเดือนนะครับพอเข้าสู่ราศีมังกรเนี่ยก็จะไปอยู่ใน เรือนของสหัชชะของลัคนานะครับดาวประจำตัวก็จะไปอยู่ร่วมกับดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์นะครับตรงนี้ ก็ทำให้ ตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยก็จะมีความ พัวพันอยู่กับเรื่องของความเสียหายเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะครับแล้วก็อยู่กับ เรื่องของคู่ครองคนรักหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับเรื่องของวินาศก็อะไรที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็คือดาวพระเสาร์นะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัชชะเองนะครับของ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับตรงนี้ แต่ว่าพอมาอยู่ในเรือนของสหัชชะนะครับตรงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยก็ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการติดต่อการสื่อสารนะครับการมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการได้มาของเรื่องของรายได้ต่างๆนะครับพอดาวประจำตัวอยู่ในเรือนสหัชชะนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงการติดต่อการสื่อสารการเจรจาต่างๆนะครับดาวประจำตัวอยู่ร่วมกับดาวพระพุธเนี่ยนะครับก็จะต้องเรื่องระวังเรื่องของเอกสารสัญญานะครับการพูดจาการสื่อสารกันในบางสิ่งบางอย่างนะครับการร่างสัญญาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องระมัดระวังนะครับอาจจะเกิดความผิดพลาดกันเกิดขึ้นได้แล้วก็จะต้องมีเรื่องมานั่งทะเลาะเบาะแว้งกันในภายหลังนะครับตรงนี้แล้วดาวประจำตัวก็อยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับซึ่ง ดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งค่อนข้างจะดีนะครับได้เป็นได้มีตำแหน่งเป็นปฐมเกณฑ์ของลัคนานะครับตรงนี้ก็ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเองในช่วงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะไปปลายเดือนค่อนข้างจะมีเสน่ห์เนาะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนเนี่ยจาก บุคคลอื่นเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับตรงนี้ดาวพระศุกร์เองนะก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเนาะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วยเลยทำให้ ชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยจะมีเรื่องของคู่ค้าลูกค้าหรือเพศตรงข้ามเนี่ยนะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมาให้ความสนใจนะครับในการช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยได้เป็นอย่างดีด้วยความที่ดาวพระศุกร์ได้ปฐมเกณฑ์กับลัคนานะครับตรงนี้และดาวประจำตัวเองอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์เจ้าเรือนสหัชชะนะครับดาวคู่นี้เนี่ยเป็นดาวคู่ อ่าเป็นศัตรูกันเนาะเป็นดาวคู่แตกหักกันนะครับตรงนี้เรือนสหัชชะก็ชาวลัคนาราศีพิจิกเองในช่วงช่วงปลายปลายเดือนอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการมีปัญหานะครับกระทบกระทั่งกับเพื่อนฝูงสังคมของตัวเองตรงนี้นะครับก็ ต้องเตรียมตัวตั้งรับเรื่องราวต่างๆเอาไว้นะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้นตรงนี้ก็ครูพีพยากรณ์ไว้ให้ล่วงหน้าก่อนแล้วนะครับจะได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้นะครับจะได้มีความระมัดระวังมากขึ้นจะได้เตรียมตัวรับเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตานะครับแต่ในเกณฑ์ของเดือนนี้เนี่ยของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยครูพีก็ยังมองว่าอยู่ในเกณฑ์เรื่องของการที่จะแสวงหาเรื่องของลาภผลรายได้เงินทองเนี่ยหรือเรื่องของความสำเร็จต่างๆเนี่ยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่มีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีนะครับตรงนี้ที่ต้องระมัดระวังก็คงจะต้องระวังเรื่องของเอกสารสัญญาเกิดความผิดพลาดนะครับเรื่องการมีปากมีเสียงกันนะครับกับ บุคคลอื่นกับเพื่อนฝูงสังคมตรงนี้นะครับครูพีก็ฝากเอาไว้ ต่อไปเดี๋ยวครูพีจะพยากรณ์เจาะเป็นเรื่องๆไปนะครับให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยได้รับชมรับฟังกันนะครับว่าจะมีความเป็นไปยังไงกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเรื่องแรกเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกก็คือดาวพระพฤหัสนะครับซึ่งดาวพระพฤหัสเนี่ยก็ในช่วงต้นเดือนนะครับจะเรียกไม่ว่าจะไม่เรียกว่าต้นเดือนแล้วเนาะก็ตลอดทั้งเดือนนะครับช่วงเนี้ยดาวพระพฤหัสเองเนี่ยท่านสถิตอยู่ที่ราศีกุมนะครับตรงนี้ อยู่ในเรือนพันธุของลัคนา ชาวลัคนาราศีพิจิก ทำให้เรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ย ก็จะมีเรื่องของ หลักทรัพย์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายใช้สอยเกี่ยวกับเรื่องการซื้อทรัพย์สินเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกเองนะครับหรือมีการนำเงินเนี่ยไป ลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับให้เกิดผลเกิดประโยชน์มากขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับซึ่งในช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับจะมีดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านก็จะยกย้ายเข้ามาอยู่ที่ราศีกุมด้วยอยู่ร่วมกับดาวการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกเองนะครับซึ่งดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเดือนกัมมะนะครับก็คือเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกเองนะครับ ทำให้ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยยกย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกับดาวการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในช่วงนี้เนี่ยดาวพระอาทิตย์ดาวการเงินเนี่ยยกย้ายเข้ามาเนี่ยมีตำแหน่งเป็นปักก็เรียกว่างานในช่วงนั้นน่ะยังมีความ ไม่ค่อยมีความมั่นคงสักเท่าไหร่นะครับในช่วงต้นๆทำให้เรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอาจจะมีความ ล่าช้าออกไปบ้างสักหน่อยหนึ่งแต่พอผ่านผ่านสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าจะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นด้วยความที่ดาวพระพฤหัสกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับก็จะส่งเสริมกันและกันเนี่ยทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะมีได้เงินมาค่อนข้างจะได้รับความสนับสนุนจาก การทำงานนะครับจากเพื่อนฝูงสังคมที่ดีเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของสนับสนุนเรื่องการเงินเนี่ยเรื่องจากงานได้มาจากงานเนี่ยนะครับค่อนข้างจะมีความมั่นคงแล้วก็มีความราบรื่นขึ้นนะครับกับดวงชะตาแล้วก็ดาวพระพฤหัสเองเนี่ยท่านก็ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์นะครับ กับลัคนาของชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยนะครับในเดือนนี้ก็ได้สองเด้งนะชาวลัคนาราศีพิจิกก็ศุกร์ก็เป็นปทุมเกณฑ์นะครับดาวพระศุกร์นะครับแล้วก็ดาวพระพฤหัสเองก็ได้ปทุมเกณฑ์ด้วยนะครับก็ทำให้มีเสน่ห์เนื้อหอมเนาะแล้วก็ดาวการเงินเนี่ยพอได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์เนี่ยค่อนข้างจะหาเงินง่ายนะครับมีความคล่องตัวได้การรับสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยในการทำงานแล้วก็ได้มาเรื่องของ เรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยทรัพย์สินรายได้ตลอดจนถึง ประเภทสิ่งของต่างๆเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้มาเป็นที่ถูกอกถูกใจของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับ แต่ว่าในช่วงปลายๆเดือนเนี่ยค่อนข้างจะ มีเกณฑ์ที่ ดีมากกว่านะครับตรงนี้ครูพีก็พยากรณ์เป็นมุมกว้างๆเอาไว้ให้นะครับกับชาวลัคนาราศีพิจิกแต่ในลักษณะของการเงินในต่างนี้ครูพีก็มองว่าการเงินค่อนข้างจะมีการเงินที่มีความมั่นคงมีความแข็งแรงเป็นอย่างดีมีรายได้เข้ามาได้อย่างเสมอเสมอแล้วก็มาอย่างไม่ขาดสายด้วยนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ เรื่องต่อมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวการงานก็คือดาวพระอาทิตย์อย่างที่ครูพีได้บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยในช่วงต้นเดือนเนี่ยท่านก็อยู่ที่ราศีมังกรนะครับอยู่ในเรือนสหัชชะนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกสหัชชะก็คือเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงนะครับหรือเรื่องของพี่น้องแล้วก็การติดต่อการสื่อสารการเจรจาอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้นะครับดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์นะครับเป็นดาวคู่ธาตุไฟด้วยนะครับตรงนี้ก็ทำให้ เรื่องของงานเนี่ยมีค่อนข้างจะมีความมั่นคงเนาะแล้วก็มีการทำงานประสานงานเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับผลงานที่ออกมาก็ได้เป็นผลงานซึ่งค่อนข้างจะ มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้นะครับแล้วก็ดาวพระอาทิตย์เนี่ยดาวการงานเองเนี่ยท่านจะมียกมีการยกย้ายนะครับเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับพอย้ายไปก็มีตำแหน่งเป็นปะนะครับก็คือการงานย้ายไปเนี่ยก็จะมีเรื่องของความอ่อนกำลังลงนะครับการทำงานก็อาจจะไม่ค่อยมีความคล่องตัวเหมือน ช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าพอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเนี่ยก็จะมีลักษณะส่งเสริมซึ่งกันและกันในเรื่องของความเป็นมิตรนะครับจะทำให้การงานเนี่ยมีความ ก้าวหน้ามากขึ้นมีความราบรื่นมากขึ้นแล้วก็ทำให้การงานเนี่ยอยู่ใน เกณฑ์ที่ดีมีความ สนับสนุนจากเพื่อนฝูงสังคมในที่ทำงานเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับตรงนี้ไปตลอดทั้งเดือนนะครับก็จะทำให้การงานเนี่ยค่อนข้างจะมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับตรงนี้ก็ ในช่วงต้นต้นเดือนเนี่ยก็ในเรือนอริเองเนี่ยก็มีดาวมฤตยูอยู่นะครับตรงนี้ก็ ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนของราศีเมษนะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยก็อยู่ในราศีพิจิกซึ่งดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวดวงเดียวกับ ราศีเมษนะครับตรงนี้พอมฤตยูอยู่ในเรือนราศีเมษเนี่ยก็ท่านก็ ส่ง กระแสนะก็เรียกว่าส่งเกณฑ์เนาะก็เรียกว่าแฝงเรือนมาถึงตัวชาวลัคนาราศีพิจิกได้ด้วยส่วนหนึ่งตรงนี้ก็ยังคงมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเรื่องราวต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะการเกิดเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังเอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับแล้วก็ด้วยที่ ดาวพระเกตเนี่ยท่านก็เล็งลัคนาราศีพิจิกอยู่ก็ครูพีก็ยังมองว่าก็ยังถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องมีการเดินทางโยกย้ายเดินทางไกลเกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับตรงนี้เวลาเดินทางก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยความที่พระเกศเนี่ยพอเล็งลักเนี่ยครูพีก็ยังมองว่าก็ยังมี บางสิ่งบางอย่างเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยังปกป้องคุ้มครองภัยให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกได้ก็เลยมองว่าเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่ายังไงก็ระมัดระวังไว้สักหน่อยนะครับเผื่อพื้นฐานของดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยบางคนนะอาจจะมีพื้นฐานดวงชะตาเรื่องสุขภาพไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วยนะครับตรงนี้พอมีมฤตยูเนี่ยท่าน ส่งกระแสแฝงเรือนมาถึงดาวประจำตัวเนี่ยก็ อาจจะทำให้เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาได้นะครับหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตรงนี้ก็ครูพีก็ฝากไว้นะครับแต่ใครที่เรื่องของพื้นฐานชะตาเรื่องความเรื่องของสุขภาพเนี่ยมีความแข็งแรงดีอยู่แล้วมั่นคงอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้ก็ รับรองว่าก็คงจะปลอดภัยแน่นอนนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกเองนะครับดาวความรักก็คือดาวพระศุกร์นะครับเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะครับ ก็คือราศีพฤกษ์นะครับดาวพระศุกร์ในช่วงต้นเดือนอยู่ที่ราศีธนูนะครับมีตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยนะครับตรงนี้ ทำให้เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยซึ่งดาวความรักดาวคู่ครองเนี่ยของคนมีคู่นะครับดาวคู่ครองคนรักเนี่ยอยู่ในราศีธนูเนี่ยอยู่ในเรือนกระดุมพระก็คือเรียกว่าอยู่ในเรื่องของรายได้นะครับเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกเองนะครับตรงนี้ทำให้คนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะเข้ามา มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของ รายรับรายจ่ายต่างๆของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ แล้วก็เป็นการเรียกว่าคู่ครองเนี่ยเข้ามาใกล้ชิดสนิทสนมเนี่ยก็คือมีสัมพันธภาพที่ค่อนข้างดีต่อกันนะครับตรงนี้แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ การสื่อสารบางอย่างเนี่ยอาจจะมี การคุยกันไม่มีความลงตัวเนี่ยเกิดขึ้นได้บ้างแต่ไม่มากมายนักนะครับตรงนี้ที่จะติดขัดกันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเรื่องของเงินนะครับเรื่องของผลประโยชน์นะครับหรือเรื่องของค่าใช้จ่ายบางอย่างซึ่งต้องจ่ายออกไปแล้วก็ ไม่น่าจะจ่ายอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นเรื่องที่อาจจะต้องมีการคุยกันนะครับตรงนี้กับคนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีพิจิกเองตรงไหนที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเองอาจจะใช้เงินไปไม่ไม่ไม่ถูกที่ถูกทางนะหรือเรียกว่าเสียเงินไปโดยที่ ไม่น่าจะเสียนะครับตรงนี้อาจจะเกิดเรื่องการคุยกันไม่เข้าอกเข้าใจกันได้กับคนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีพิจิกเองนะครับโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะพี่ฝากไว้หน่อยละกันเนาะตรงนี้ก็ยังไงก็ค่อยๆคุยค่อยๆปรับกันนะครับเดี๋ยวพอดาวมีการยกย้ายแล้วเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเรื่องราวต่างๆก็จะคลี่คลายนะครับตรงนี้ ส่วนคนโสดนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับดาว คนรักคู่ครองเนี่ยพออยู่ในเรือนของการเงินเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยอาจจะคบหาสมาคมกับใครอยู่เนี่ยอาจจะต้องมีการ เข้าไปดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรเงี้ยนะครับก็คือเรียกว่าจะต้องเข้าไป เปย์เขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้ได้ใจเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีพิจิกซึ่งเป็นคนโสดแล้วกันเนาะถ้าเจอเจอใครอะไรเงี้ยนะครับก็ยังไงก็บริหารการเงินให้ดีนิดนึงนะครับในการที่จะดูแลเขาหรือจะใส่ใจเขาโดยการนำเงินเข้าไปดูแลช่วยเหลือตรงนั้นนะครับตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวดาว คู่ครองดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับท่านก็จะมีการยกย้ายเนี่ยนะครับออกจากราศีธนูเนี่ยนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ยเข้าสู่ราศีมังกรนะครับตรงนี้พอดาวคู่ครองเนี่ยไปอยู่ในราศีมังกรเนี่ยก็จะไปอยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะครับแล้วก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ตรงนี้นะครับก็ มีเรื่องซึ่งอาจจะ มี ปัญหานะครับเกิดขึ้นเกิดความเสียหายขึ้นได้อย่างที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจนะครับตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงบางเรื่องบางอย่างนะครับกับเรื่องของความรักคู่ครองนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกเองนะครับทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีครอบครัวนะครับตรงนี้ก็ระมัดระวังกันไว้นิดนึงนะในช่วงที่ดาวพระศุกร์ท่านมีการยกย้ายนะครับแต่ด้วยความที่ดาวพระศุกร์เองเนี่ยท่านได้เป็นตำแหน่งเป็นปฐมเกณฑ์นะเขาเรียกว่ามีเสน่ห์นะครับตรงนี้คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังนะเรื่องความหึงหวงนะครับกับคนรักคู่ครองของตัวเองตรงนี้อาจจะมีใครที่อาจจะเข้ามานะครับในใน ดวงชะตาโดยที่เราไม่คาดคิดนะครับแล้วก็อาจจะสร้างความเสียหายให้กับชีวิตครอบครัวได้ส่วนคนโสดเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกคบเลือกคุยเนี่ยนะครับมากกว่าหนึ่งคนนะครับอาจจะเกิดการ คุยกันสื่อสารกันเนี่ยกับคนรักคู่ครองหรือแฟนเราเองนะที่คบหาสมาคมกันอยู่เนี่ยอาจจะมีปากเสียงเกิดกันเกิดกันขึ้นได้นะครับด้วยความที่ดาวพระศุกร์เองเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นปฐมเกณฑ์เนี่ยก็คือมีเสน่ห์นะครับตรงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะแล้วก็ดาวคู่ครองคนรักเนี่ยดาวพระศุกร์เองเนี่ยท่านก็อยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ด้วยนะครับดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูกันด้วยส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของความผิดหวังเสียอกเสียใจตรงนี้นะครับบางทีคนโสดนะครับโดยเฉพาะคนโสดนะ ไปทุ่มเทความหวังนะครับหรือไปเปย์ คนรักคู่ครองเอาไว้อะไรเงี้ยอาจจะทุ่มเทมากจนตัวเองเนี่ยเกิดความ ช้ำอกช้ำใจนะครับหรือความเสียหายเกิดขึ้นได้ตรงนี้ครูพีฝากเอาไว้ยังไงก็รักใครก็ต้องรักตัวเองด้วยนะครับตรงนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยในช่วงที่ดาวพระศุกร์ท่านยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกรเนี่ยดาวพระศุกร์เจอ กับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่เรียกว่าผิดหวังอกหักอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งอาจจะไม่เข้าอกเข้าใจกันนะครับเรามีการเสียอกเสียใจกันกับคนรักคู่ครองตรงนี้ก็ค่อยๆคุยค่อยๆประคับประคองนะครับให้ผ่านเรื่องราวต่างๆไป ให้ได้นะครับตรงนี้เพราะว่ายังไงก็เดี๋ยวช่วงปลายเดือนเนี่ยยี่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยดาวพระอังคารท่านก็ยกเข้ามาเสริมนะครับเป็นคู่มิตรนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้เรื่องของความรักเนี่ยก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับตรงนี้ ทั้งคนโสดแล้วก็คนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยในช่วงพระอังคารท่านยกเข้ามาเนี่ยก็อาจจะทำให้มีความราบรื่นเรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยคลี่คลายไปได้บ้างนะครับแต่ว่ายังคงติดเรื่องของ การที่อาจจะคุยกันไม่ค่อยเข้าใจเนอะเรียกว่ามีความน้อยอกน้อยใจกันอยู่นะครับตรงนี้ค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันไปนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรื่องราวต่างๆก็จะผ่านไปได้นะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับตรงนี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ในช่วงเดี๋ยวเดือนต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวก็ติดตามรับชมรับฟังครูพีไว้แล้วกันนะครับว่าเรื่องราวต่างๆของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะมีความเป็นไปอย่างไรบ้างนะครับกับดวงชะตา ของเดือนมีนาคมนะครับตรงนี้ถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกชอบคำพยากรณ์ของครูพีก็กดไลค์ครูพีหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับตรงนี้แล้วก็เรื่องของพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยของชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยใครที่อยากจะทราบเรื่องราวต่างๆแบบ เจาะลึกของตัวเองเนี่ยสามารถติดต่อครูพีมาได้นะครับเพื่อขอคำพยากรณ์ส่วนตัวได้ตรงนี้ก็ครูพียินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับเรื่องของดวงดาวในการยกย้ายของแต่ละช่วงแต่ละและเวลานะครับ คือดาวทุกดวงเนี่ยก็มีทั้งเรื่องที่ให้ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีกับดวงชะตานะครับตรงไหนที่ไม่ดีเนี่ยครูพีก็จะบอกเอาไว้นะครับเป็นการ ให้แนวทางในการเตรียมตัวตั้งรับเรื่องราวต่างๆนะครับว่าอะไรจะไม่ดีเกิดขึ้นกับดวงชะตาได้บ้างเหมือนกับ การที่เรากำลังจะไม่สบายเนาะแล้วก็มีการกินยาดักเอาไว้ตรงนี้นะครับก็จะได้มีการเตรียมตัวระมัดระวังนะครับส่วนเรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่ดีนะครับตรงนี้ก็พอครูพีบอกว่าดีแล้วเราต้องรีบรีบทำขยันแล้วก็ส่งเสริมเรื่องนั้นนะให้มีความเด่นชัดมากขึ้นนะครับจะทำให้ดวงชะตาเราเนี่ยไปได้ ดีมากๆนะครับตรงนี้ส่วนใครที่อาจจะมีปัญหาเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจบางสิ่งบางอย่างหรืออะไรแล้วแต่เนาะก็ยังไงก็ ปัญหาอะไรที่มันอาจจะมีมากมายนะเพราะพื้นฐานดวงชะตาตัวเองเนี่ย ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็หันหน้าเข้าหาธรรมะนะครับธรรมะก็จะช่วยได้นะครับตรงนี้ส่วนหนึ่ง ยังไงก็ ติดตามครูพีไว้นะครับก็กด subscribe ให้กับครูพีนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับจะได้รับชมรับฟังเรื่องราวต่างๆเนี่ยได้ทันต่อเหตุการณ์นะครับยังไงก็คลิปนี้ก็ครูพีฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้สวัสดีครับ